ไปครับ แก้ผ้า The Series นะครับตอนที่2ของเรานะครับ
แก้ผ้าเดอะซีรีส์
เรายังอยู่ปาร์ตี้เดิมนะครับเราจะไป เอาเฮียกูถอดมาเลยกูไม่มีแมวตอนเนี้ยคิดซิกูหนึ่ง โอ้เลยคิดซิกูมึง ไม่หันหลังให้ด้วยนะ ทำตัวเซ็กซี่นมก็เบี้ยว
นี่คนนี้
โอ้ยอย่าย้ำ
นม <laughs> เบี้ยว
ก็จะเครียด
ทำไมวะ มันถ่ายนมตรงๆไม่ได้เหรอ
ทำมาเบี้ยวอ่ะ
มึงก็จับต้องควักมาต้องควัก
นี่ <laughs> คนนี้เฮี้ยสุดเลย
อะไรวะเนี่ย
คนเฮี้ย มึงจะเปลี่ยนแฟชั่นทุกคลิปเลยใช่ไหมแล้วเฮี้ยแล้วกางเกงในนี่เฮี้ยมากแม่งซีทู
กางเกงในมึงเหี้ยมาก
ไอ้สัตว์ซีทูแล้วกล้ามตูดนี่มีเส้นเลือดด้วย
นี่อยู่ไหนกัน
สุดเหี้ยม งั้นตอนนี้เราจะลงดันสามสาว แห่ง vindictus ให้หมดนะครับสามสาวก็จะมีซาคิบัตควีน regina แล้วก็ Iset นะครับเราจะมาดูว่าใครจะเกิดอารมณ์กับปาร์ตี้ของเรามากที่สุด
ตัวเอ
ตัวเอเลย สรุปจับตัวเอ yes เหอะ
แล้วลง3ตัวนี้เสร็จนี่ไปอารีนาเลยพี่เอ
<laughs> ให้เอไปนั่งป้องกันอยู่ในหนาม คุยเลย
เดี๋ยวรอเพอร์ซี่ไอ้ก่อนไหมล่ะ
รอเขาที่ นี่ดู
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยเลย
อ๋อ
เอาถึงได้ก็ได้นี่หว่า
ดูนี่ดูง่ามตูดนะ
ดูอะไรดูอะไร เออดูง่ามตูดดิแม่งซีทูไว้นะแล้วแม่งบังแต่ตรงร่องตูดอะ ไอ้เหี้ยชุดเหี้ยนี่แม่งใครผลิตมาวะเนี่ย
น่าจะโฮโลกราม
โหแล้วก็ ไปเถอะพวกเรา ไม่รู้ว่าโดนกี่ทีตาย
เดี๋ยวเพอร์ซี่เพอร์ซี่เพอร์ซี่
แต่ก็ว่า เนื่องจากไม่มี crit resist นะครับ
เตรียมตัวรับแรงกระแทก
ดูเลยครับ crit resist 1 นะครับโคตรเท่ แต่จริงๆมีใส่แมวก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเฮียบอสแม่งก็ critical 100ต้นๆ90
อ้าวนึกว่าสู้บอสอยู่
ไอ้ลงไปโยกเลย
มา มา มา
อ่ะทำไมจอดำ
อะไรเพอร์ซี่
เอาโบโอ้โหเดี๋ยวมองไม่เห็นบอส
เห็นยัง
อุ้ยโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยใครได้ใครได้โอ้ใครโดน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 
เห็นแล้ว เห็นแล้วไลฟ์แฟร์แล้วเนี่ย
ไม่ต้องบัตรร้านเลยเฮียกูโดนสองข้อกันเลย
แป๊บเดียวเลือดอยู่เหลืออยู่900
มีใครโดน อ้าวว้าว
เอวอิงจะตายนะจ้าที่รัก
ใครโดนวะเมื่อกี้
เฮ้ยกับ
ดังปรัก เชี่ย โดนกี่พันวะ 2,000 เหรอวะ 2,000 3,000 พันธรรมดา
ไม่ใช่2,000 3,000อ่ะเมื่อกี้เจอ8,900หายหมดเลย
ที่เริ่ม8,600เหลืออีก2,000
เอาดิวะ
เหมือนเห็นไอเซตโดนพวก สายหื่นแก้ผ้าลุมประชาทัณฑ์
เฮ้ยความไวว่ะ
เฮ้ย ไหววะเร็วอยู่เนี่ย
ที่ภาพที่เข้ามา
ภาพที่เข้ามา
ไอเซตนี่โดนลุมถึงอยู่
เอาเราให้เกียรติเขาไงเขาแก้ผ้าเราก็แก้ผ้า
อ๋อ
เออมันดูเหมือนกับว่าเรามาแบบ มาถ่ายหนัง AV แล้วแบบ ยังไงอะคอสเพย์อะไอเซตเป็นพวกคอสเพย์อะแล้วพวกตัวละครหญิงนี่เป็นแบบพวก เป็นพวกแบบที่มาเดบิวต์ใหม่
เป็นนางเอก เป็นนางเอกเอวีนมเบี้ยวใช่ไหม
เออมาเดบิวต์ใหม่ไง แล้วไอโฮโลกรามนี่คือเจ้าของบริษัทไอ้ท่าน
เท่าแก่ใหญ่
โอ้โห
เออ มาดูมันแต่งหูก็ตายเลยคนเหี้ย
ตอรี่ด้วย
ไปไปไปเราไม่ต้องแคมป์อีกแล้วเพราะไม่มีของให้ซ่อม
ไม่มีเหรอ แคมป์หน่อยดิ แคมป์เก็บฉายา <laughs> ยังไม่ครบเลยเยอะ จงออกมาผัวของข้า
Go to 400 Go to 400
มา
อื้อหือภาพนี้มันใช่เลย
อะไรวะ
เจ็ด
บอกแล้วว่าลุมเย็ด
เอบีแบบที่พี่ไม้พูดอะกำลังเดบิวต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมีพวกผู้ชายกำลังวิ่งเข้าไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ชัดเลย
เอา
โอ้โห
มีใครตายยังวะยังใช่ไหม
ชิโซกะ
มีนี่ไงนอนอยู่เลย
คือโอกาส เป็นไหมล่ะผีเสื้อ
จริงๆหมด
เชื่อ ตื่นแล้ว
โอ้ย
บอสอยู่ไหนเนี่ย
มีความรู้สึกว่ากูเป็นเหมือนคารอกที่มีพลังป้องกันอีวี
กูหาบอสไม่เจอ
เหมือนเป็นอีวีผสมไข่
อีวีผสมพันธุ์ขึ้นมา โอ้ยไลฟ์แฟร์ละจ้า
คนที่นอนแผ่ด้วย
โอ้
ชอบกิ๊ก อุ้ย
กูลงไปนอนล้มตัวลงนอน
เนี่ยพี่ไม้ลองดูเนี่ยภาพลุมถึง
ถ้าตายเพราะเกาตูดใช่ไหม
เออเนี่ยมันกำลั
อย่าเพิ่งเข้าไปตี
ง yes
เอาเรียกมาทำไมกิ๊ก
โอ้โหเจ็บเจ็บ
ไม่รู้
ลุม yes ดิ yes มัน โอ้ยกดยาก็ได้ เออเย็ดมันทุกคน เย็ด
เอาเฮ้ย
เซตนอนแผ่
เออนั่นแหละแจ่มแมว
มีใครจำติปะ
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีอันติเอากดเลยแล้วกัน
ไม่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
นั่นแหละ คำตอบได้ละ
เปรียบตั้งแต่ล่างขึ้นบน
รูดขึ้นไป
ลูขึ้นไปลูขึ้นไป
ลูดอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาเลยต่อเลยกิฟ
ไอ้เหี้ย
บอสอยู่ไหนวะ
ขอเย็ดแบบคอสเพย์หน่อยเย็ดแบบคอสเพย์
มันจะปล่อยขี้
ว้าว
เย็ดแบบคอสเพย์
เหรอ
ว้าว
กูคอสเพย์
ว้าว ไปแล้วว้าว
กูใส่คอสเพย์
ว้าวเรียบร้อยโอ้ย
นี่เย็ดแบบคอสเพย์
กูนี่ว่าวสองรอบแล้วนะ
พอจะแตกเลย
เฮ้ย ถ้าผมกำลังจะทุบ
ไหนวะ
อือเออ
อันติดีวะ
มันอยู่ไหนวะ
มันตีมาแล้ว
ต่อยรั้ว
บัวขาวบัวขาว
ต้อง yes แบบคอสเพย์ครับผมคอสเพย์ไป นะฮะ
เฮ้ยที่ปาก
มาแล้ว
กระโดดซับ อ้าว
ยา อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีแปลงร่างไหนเหรอ
ที่เพิ่งเกิด
เอามาสิ
ไรแฟร์มาเฮ้ย
มาจากไหนวะเฮ้ย
เอาให้โอ้โหกากัดนี่แหละเนี่ยเด้อ
โอ้โอ้เดี๋ยวกูดูดซับ damage ก่อน <laughs> กูโก <laughs> ดูดซับ damage นี่ไม่ตายแล้วไอ้สัตว์
บอสอยู่ไหนวะเออ
กูดูดซับ กูซึมซับบอกเลย
ทำไมกูไม่ได้ลงก็
โอ้โห ไหล
เวลาชุบให้ชุตี้
กูซึมซับกูซึมซับเออตาย
เฮ้ย
โอ้โหดู
ดูท่า
ดูท่า ดูท่าดุโอ้โหกำแอนเลยว่ะ ดุมันแอนว่ะเฮ้ย ดุเหมือนกำลังแอนไข่แบบถ้าไข่เหินหาว ถ้าไม่ตายไข่เหิน
เอาไปไหน
เฮียโคตรอ่ะ นี่แหละ ไข่เหินหาวก็มาว่ะ แต่งคอ
ดูแม่งได้
เออโคตรเหี้ยม เอาแล้วทำไมกูเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อหายละ เยี่ยมมาก
เห็นกางเกงในลายสไปเดอร์แมนด้วย
ไหนวะของใคร
ของเกม ดูโฮโลกราฟเนี่ย
เออแต่แม่งซีทูนะเว้ย มันเว้นง่ามตูดอะที่มันรู้ตูดแต่เราจะไม่เห็นรู้ตูด เออ แล้วครับคลิปหน้าเราจะพบกับการแก้ผ้าลง Succubus Queen นะครับ4คนเราจะคัดทีมที่ตายเยอะที่สุดนะครับไป
เหี้ยแล้วไง
คัดคนที่ตายเยอะที่สุดไป
ไม่ที่กูไม่ได้ไป
เต้ยมาดูนี่ดิเต้ย
อะไรวะกูกดกับ
เหมือนพี่เป็นหงส์ในหมู่อีกา
ดูเลยวะหงมึงหงเหรอ
มันต้อง
ดำๆอย่างมึงอะนะหง
น่าจะมันมาจะเร็วเนี่ยพี่โนเรียกข้าวอีกา
เออ
นี่ข้าว่าอีกาถ้าจะบ้อง